การนำคลิปสนทนาส่วนตัวมาเผยแพร่ฝ่ายเดียวเนี่ยนะครับ โดยที่อีกฝ่ายไม่ทราบเนี่ย ถือว่าเป็นการผิดมารยาททางการทูต และการละเมิดแนวปฏิบัติทางการทูต นะครับ การกระทำนั้นเป็นการกระทำเพื่อวาระทางการเมืองส่วนตัว ในประเทศนะครับ ผมถือว่าเป็นการทำโดยไม่คำนึงถึงความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศ แล้วก็เป็นการกระทำที่ละเมิดความสุจริตใจและความจริงใจระหว่างกัน นะครับ ซึ่งความจริงใจหรือ good faith ในทางการทูตเนี่ยถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญในการ ดำรงความสัมพันธ์ที่ดี กราบเรียนเพิ่มเติมครับ เวลานี้ เป็นเวลาที่คนไทยไม่ควรแตกแยกกันนะครับ เพราะว่าความแตกแยกระหว่างคนไทยด้วยกันหรือความแตกสามัคคีเนี่ย จะทำให้กัมพูชาสำเร็จ ตามเป้าประสงค์ที่เขาวางไว้ นะครับ ผมจึงเรียกร้องให้คนไทยวันนี้เราต้องรักษาผลประโยชน์ชาติร่วมกัน ประเด็นที่สองครับ ผมคิดว่าการดูคลิปฟังคลิปทั้งหมดเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีได้พยายามปกป้องประโยชน์ของชาติ นะครับ ถ้าเพื่อนสื่อมวลชนได้พิจารณาเนื้อหาของคลิปจะเห็นได้ว่าทางฝ่ายกัมพูชาหรือสมเด็จฮุนเซนพยายามให้ไทยเป็นฝ่ายเปิดด่านก่อนถูกต้องไหมครับ แล้วฝ่ายกัมพูชาก็จะเปิดด่านตามมาภายใน สี่ห้า ชั่วโมงก็แล้วแต่ ซึ่งท่านนายกแพทองธารไม่ได้ทำตามความประสงค์และความ ต้องการของฝ่ายกัมพูชา นะครับ จึงสรุปอย่างชัดเจนครับว่าท่านนายกแพทองธาร ท่านได้พยายามที่จะปกป้องผลประโยชน์ของชาติ อย่างเต็มที่ไม่ได้เอาผลประโยชน์ของชาติไปมอบให้กัมพูชาตามที่ถูกกล่าวหานะครับ เพราะมิฉะนั้นท่านก็คงทำตามความต้องการของฝ่ายกัมพูชาไปแล้ว โดยการสั่งให้มีการเปิดด่าน และจนถึงวันนี้นะครับ รัฐบาลของประเทศไทยหรือประเทศไทยก็ยังไม่ได้เปิดด่าน ตามที่กัมพูชาต้องการ เพราะฉะนั้นการปกป้องผลประโยชน์ของชาติของนายกแพทองธารเนี่ยต้องบันทึกไว้ แล้วก็เป็นที่ชัดเจนครับ ประเด็นที่สามครับ ผมอยากจะกราบเรียนเพื่อนสื่อมวลชนว่าท่านนายกแพทองธารท่านเป็น นายกรัฐมนตรีที่ต้องการสันติภาพ ไม่ต้องการความขัดแย้ง ไม่ต้องการสงคราม เป็นนายกรัฐมนตรีแห่งการสร้างสันติภาพ ไม่ใช่นายกรัฐมนตรีแห่งการสร้างภาพ เพราะฉะนั้นในคลิปท่านจะเห็นว่าท่านพยายามอย่างเต็มที่ที่จะป้องกันไม่ให้มีการยกระดับความขัดแย้งไปสู่การปะทะทางทหาร แล้วก็ ยกระดับขึ้นไปเป็นการสงครามระหว่างเพื่อนบ้าน เพราะท่านพูดชัดเจนว่าไม่อยากให้เกิดสงครามและมีแผลนะครับ เพราะฉะนั้นผมค่อนข้างชื่นชมบทบาทของท่านที่พยายามหาทางแก้ไขปัญหาที่ยอมรับได้ทั้งสองฝ่ายนะครับ พยายามให้วินวินทั้งคู่ ท่านพยายามนำความสัมพันธ์หรือความขัดแย้งสถานะปัจจุบันให้กลับไปสู่สถานะเดิมหรือภาษาฝรั่งใช้ว่า status quo คือให้มันมีสันติภาพดังเดิมก่อนที่มีความขัดแย้ง นั่นคือสิ่งที่ท่านพยายามจะทำ แม้ว่าจะมีราคาที่ต้องจ่ายจะถูกวิจารณ์ก็ตาม แต่ท่านก็มุ่งมั่นที่จะไม่ให้สถานการณ์มันลุกลามกลายเป็นข้อขัดแย้งและสันติภาพเอ้ยปัญหากระทบสันติภาพในภูมิภาค ซึ่งประเทศไทยมีหน้าที่ที่ต้องรักษาเสถียรภาพในอาเซียนด้วยนะครับ ประเด็นที่สี่ครับ ในคลิปนี้อาจจะมีการพาดพิงถึงบุคคลที่สามก็คือท่านแม่ทัพภาคที่สองซึ่งโดยส่วนตนผมในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผมในส่วนตัวผมก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ที่ถูกพาดพิงนะครับ ซึ่งแต่ตนเชื่อโดยสุจริตใจว่านายกแพทองธารท่านไม่ได้มีเจตนาตามที่คำกล่าวที่ถูกตีความที่ค่อนข้างไปไปไกลนะครับ และท่านก็ได้แสดงสปิริตโดยการโทรศัพท์ แล้วก็มีแถลงวันนี้ด้วยว่าคือขออภัยท่านแม่ทัพภาคที่สองที่พาดพิงนะครับ ซึ่งผมคิดว่าท่านไม่ได้มีเจตนาที่จะไปลบหลู่แม่ทัพภาคที่สองนะครับ ผมเข้าใจว่านายกท่านได้ขอโทษหรือขออภัยขอโทษกับคนไทยไปแล้วนะครับ ซึ่งซึ่งก็เป็นอย่างที่ท่านแถลงไปเมื่อเช้า แต่ประเด็นสำคัญคืออย่างนี้ครับ เพื่อนสื่อมวลชนครับ ในฐานะสมาชิกพรรคเพื่อไทยเนี่ยและในฐานะคนที่สนับสนุนนายกรัฐมนตรีแพทองธารเนี่ยผมมั่นใจว่าคำแถลงของท่านนายกเนี่ยการทำงานของรัฐบาลกับกองทัพยังมีความเป็นปึกแผ่น มีความเป็นเอกภาพ แล้วก็มุ่งมั่นที่จะปกป้องอธิปไตยและผลประโยชน์ของประเทศไทยต่อไปนะครับ ประเด็นสุดท้ายคือประเด็นที่ห้าครับ ในฐานะสมาชิกพรรคเพื่อไทยเนี่ยอยากจะสื่อสารไปยังพี่น้องคนไทยครับว่าพรรคเพื่อไทยต้องชี้แจงกับพี่น้องประชาชนและทำงานหนักขึ้นนะครับ และขอให้ความมั่นใจครับ เราจะปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของประเทศไทยอย่างสุดความสามารถ และจะทำงานร่วมกับกองทัพ อย่างมีเอกภาพครับ เพื่อปกป้องดินแดน และผลประโยชน์ของชาติหรือ national interest อย่างเต็มที่ต่อไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนสื่อมวลชนทุกท่าน เป็นคำแถลงสั้นๆนะครับ ก็คิดว่าคำถามก็คงมีกับท่านนายกไปแล้ว ขอบคุณมากครับ
นิดนึงค่ะ ตอนนี้มีหลายคนนะคะเรียกร้องให้นายกออกมารับผิดชอบโดยการยุบสภาไม่ก็ลาออกอะค่ะ
ได้ครับ ครับ
ตรงในส่วนตรงนี้มีการเอา ไปพิจารณาได้แนวทางที่เป็นชัดเจนยังไงบ้างอะคะ
ในฐานะที่เป็นนายกที่มาจากการเลือกตั้งและเป็นพรรคที่ทำงานในระบอบประชาธิปไตยนะครับ ตามรัฐธรรมนูญในระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ย ผมคิดว่า เราในฐานะนักการเมืองเนี่ยจะต้องรับฟังความเห็นของพี่น้องประชาชน และก็น้อมรับไปปรับปรุงแก้ไข แต่สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่า อยากจะให้ความมั่นใจกับพี่น้องประชาชนก็คือว่าไม่มีตอนใดเลยที่นายกแพทองธารไปสมรู้กับเขมร หรือไปยกประโยชน์ของไทยให้กับกัมพูชานี่คือจุดสำคัญ การที่ไม่เปิดด่านตามความต้องการของกัมพูชาที่เขาจะได้เท่ากับไม่ยกประโยชน์ของ ของไทยให้กัมพูชาไม่ได้เอาประโยชน์ของตระกูลชินกับตระกูลฮุนมาเหนือประโยชน์ของไทยและกัมพูชาอันนี้เป็นเรื่องที่น่าชื่นชมและต้องให้เครดิตท่านนายกและผมคิดว่า ท่านนายกได้แสดงความรับผิดชอบโดยการขอขออภัย กับท่านแม่ทัพภาคที่สองแล้วก็ขออภัยคนไทย และท่านก็ให้ความมั่นใจว่าท่านจะระมัดระวังและจะไม่พูดในการสนทนาทางโทรศัพท์อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเราต้องให้โอกาสท่าน ได้พิสูจน์ตัวเอง แล้วก็เรื่องนี้เนี่ย ถ้านายกแพทองธารไม่รักษาผลประโยชน์ของชาติอันนั้นแหละควรจะพิจารณา แต่เมื่อท่านรักษาผลประโยชน์ของชาติอย่างเต็มที่อย่างที่ท่านเห็น เป็นคลิปที่ ท่านไม่ทราบด้วยซ้ำไปว่าจะมีการอัดเนี่ยแล้วท่านได้ปกป้องผลประโยชน์ของชาติอย่างเต็มที่แล้วก็ไม่ต้องการสงครามเนี่ย ผมคิดว่าเราก็ควรที่จะให้เครดิตกับท่านในส่วนนี้ครับ
จากจากคลิปที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ทำให้มีประชาชนที่มองว่าไม่สามารถไว้ใจท่านนายกได้ ตรงเนี้ยค่ะถ้าต่อไปจะสามารถมีวิธีการไหนหรือแนวทางไหนที่จะเรียกความเชื่อมั่น
ครับ ครับ
กลับ
การเรียกความเชื่อมั่นเนี่ยต้องเรียกจากการกระทำ และความมุ่งมั่น ไม่ใช่เรียกจากถ้อยคำเพียงคำแถลงการครั้งสองครั้งแต่ต้องเรียกจากความมั่งความทำงานผลงานอย่างต่อเนื่อง ซึ่งผมมั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยจะสนับสนุนให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้ทำงานเรียกร้องความเชื่อมั่นและแก้ไขปรับปรุงอย่างต่อเมื่อต่อเนื่อง ขอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ ถ้าในอนาคตมันมีเหตุการณ์ที่ที่ประชาชนไม่ไว้วางใจความจริง ทางกลไกของสภาก็มีการอภิปรายอยู่แล้วนะครับ แต่ผมคิดว่าในระหว่างนี้เนี่ย ต้องให้เวลาท่านให้โอกาสท่านเพราะว่า เราต้องดู ภาพรวมของคลิปนะครับการสนทนาทั้งหมดไม่ใช่ไปดูเฉพาะบางถ้อยคำ ความมุ่งมั่นในการจะแก้ไขปัญหาความมุ่งมั่นในการไม่ให้เกิดสงครามความมุ่งมั่นในการไม่ทำตามคำคำของกัมพูชายังอยู่ในคลิปนั้นโดยสมบูรณ์นะครับอาจจะมีถ้อยคำบางคำที่อาจจะทำให้คนไทยบางท่านไม่สบายใจท่านก็ได้ขอโทษไปแล้วครับ
ค่ะจากคำพาดพิงอะค่ะด้วยด้วยโดยเฉพาะคำว่าฝ่ายตรงข้ามอะ จะทำให้คนคนนอกค่ะจะมองว่าภายในเราตอนนี้ขัดแย้งกันหรือเปล่า
คือจริงๆจริงๆถ้อยคำอาจจะดูเหมือนเหมือนขัดแย้งถ้าตีความไปไกลก็ดูเหมือนขัดแย้งแต่ภาพเมื่อเช้านี้ก็ชัดเจนนะครับว่ามีความเป็นเอกภาพแล้วก็การประชุมระหว่างกองทัพกลาโหม ท่านนายก แล้วก็ ทาง เรียกว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพก็มาประชุมอย่างพร้อมเพรียงแล้วก็มีการแถลงข่าวร่วมกันเป็นเอกภาพผมคิดว่าไม่ไม่น่าจะมีปัญหาใดๆครับเราต้องดูจากจากสิ่งซึ่ง มีการกระทำ คือผมคงไม่ไปเดานะว่าว่าว่าท่านต้องการสื่ออะไรแต่ผมมั่นใจว่านายกแพทองธารไม่ได้มีเจตนาที่จะไป ลบหลู่แม่ทัพภาคที่สองหรือไปเห็นว่ากองทัพเป็นฝ่ายตรงกันข้าม อาจจะเป็นเรื่องของความคิดหรือเปล่าผมไม่ทราบนะในบางเรื่องแต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยท่านก็ได้ขออภัยไปแล้วเราผมก็ไม่อยากจะไปขยายประเด็นนั้นเพิ่มเติมนะครับเราดูประเด็นที่เราจะเอื้อให้มันมีการทำงานร่วมกันและปกป้อง อธิปไตยและประโยชน์ชาติต่อไปดีกว่าครับผม
มีข้อเรียกมีข้อเรียกร้องถึงขนาดที่ว่าถ้าไม่มีการดำเนินการรับผิดชอบอย่างเช่นลาออกหรือยุบสภาเนี่ยจะนำมาสู่การ เรียกรัฐประหารนะคะ มองเรื่องนี้ยังไง
ความจริงผมอยากจะกราบเรียนอย่างนี้ครับผมผมผมคิดว่าคนเรียกร้องในสังคมไทยมันตั้งหกสิบห้าล้านคนนะครับอาจจะมี เสียงส่วนน้อยหรือคนไม่กี่คนที่เรียกร้องแบบนั้น แต่โดยหลักผมเชื่อมั่นผมมั่นใจว่าคนไทยส่วนใหญ่เป็นคนที่รักประชาธิปไตย แล้วก็เขาเห็นว่าประเด็นเรื่องนี้มันไม่ไม่เกี่ยวข้องกับการทำรัฐประหาร การเปลี่ยนแปลงรัฐบาลตามรัฐธรรมนูญมันทำได้หลายแบบนะครับหลายหลายรูปแบบเพราะฉะนั้นคงไม่น่าจะมีประเด็นอะไรแล้วก็ประเด็นนี้ เรารับฟังนะครับแต่ก็ขอให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามครรลองและตามกลไก รัฐบาลก็ต้องพิสูจน์ตัวเองโดยการทำงานหนักมากขึ้นและแก้ปัญหาทั้งปัญหาพรมแดนปัญหาเศรษฐกิจปัญหา การเจรจามากมายครับยังยังต้องทำอย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เติมไหมฮะ เดี๋ยวหมอยาดาจะแถลงต่อป่ะไม่ใช่นะโอเค ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ
ท่านขออนุญาตแปลว่าหลังจากนี้งานเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวของนายกกับทางฝั่งนั้น
ก็ความสัมพันธ์คือท่านนายกท่านมีวุฒิภาวะนะเราก็ต้องทำงานอย่างมือมีมืออาชีพวุฒิภาวะในฐานะผู้นำอะไรที่มันเอื้อต่อความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างไทยกับกัมพูชาได้ท่านคงทำต่อ แต่ส่วนท่านจะสนทนาส่วนตัวหรือไม่นั้นก็ ผมไม่อาจก้าวล่วงไปพูดเพราะว่าท่านก็พูดไปแล้ว อ่าอันนี้ผม ตัวดีกว่าผมก็ไม่มีเบอร์โทรส่วนตัวท่านฮุนเซน
เบื้องต้นมีแค่คลิปเดียวใช่ไหมคะจะไม่มีคลิปออกมามากกว่านี้แล้วใช่ไหม
ครับ อันนี้ผม ผมผมอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะแต่ไม่ไม่น่าไม่น่าจะมีหรอกครับ
ท่านค่ะในฐานะที่ท่านเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศท่านนายกได้เคยมีการปรึกษาไหมคะว่าจะต้องมีการดำเนินการยังไงในการพูดคุยกับผู้นำ
ครับ
ระดับประเทศอะค่ะ
อ่า ท่านท่านหารือกับรัฐมนตรีว่าการคนปัจจุบันแล้วก็ สมชแล้วก็ท่านรองนายกครับแล้วก็พรรค ครับผมผมเป็นแค่สสแล้วก็เป็นอดีตรัฐมนตรีต่างประเทศ
วันนี้มีแกนนำบาง
เราพูดในฐานะที่เป็นอดีต
วันนี้มีแกนนำบางส่วนด้วยค่ะ ไปแจ้งความร้องทุกข์ในกรณีดังกล่าว วันนี้มีความกังวลอะไรไหมคะ จะส่งผลกระทบอะไรบ้าง
ก็ ก็เคารพการดำเนินการของท่านนะครับเราเราก็ พิสูจน์ความจริงได้แล้วก็สื่อสารที่สำคัญสื่อสารกับพี่น้องประชาชนให้ได้ในสิ่งที่เราพูด
และกังวลใจไหมคะ ถ้าเกิดว่าพรรครัฐบาลเนี่ยค่ะจะเป็นเสียงข้างน้อยอะค่ะ เรามีการปรับแผนหรือว่าวางแผนอะไรไหม
อ๋อโอ้นี่คุณจะต้องไปถามท่านท่านรองภูมิธรรมนะฮะคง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 ต้องดำเนินการ ต่อไปตามครรลองทำงานด้วยกันทำความเข้าใจกับทั้งพี่น้องประชาชนกับบุคคลที่ถูกพาดพิงแล้วก็กับพี่น้องประชาชนและหวังว่าพี่น้องประชาชนจะเข้าใจนะครับ
สำหรับการทำงานหลังจากนี้ค่ะสำหรับการทำงานหลังจากนี้ค่ะท่านที่บอกว่าจะทำให้พิสูจน์ให้ประชาชนเห็นค่ะจะมีเรื่องไหนที่เรามองเป็นเรื่องแรกที่จะให้ประชาชนเห็นโดยชัดเจนบ้างคะ
ขอบคุณมากครับ อ่า ก็ก็อย่างน้อยก็เรื่องนี้แหละนะครับไทยกัมพูชาเนี่ยให้ให้มันฟื้นฟู
คิดว่าจะจบ
กลับมาให้ดีแล้วก็เรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจการเติมเงินในกระเป๋าการดูแลเรื่องของปัญหายาเสพติดเยอะแยะครับปัญหารัฐบาลคือปัญหาระหว่างไทยกัมพูชามันมีมันมี ยังมีเรื่องที่ต้องร่วมมือกันอีกเยอะนะครับเพียงแต่ตอนนี้มันก็อาจจะสะดุดแต่เราก็ต้องดูนะครับต่อไป
คิดว่าจะจบสิ้นในเร็ววันนี้ไหมคะสำหรับข้อพิพาทสองประเทศนะคะ
ก็หวังหวัง ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าความสัมพันธ์ที่ดีเนี่ยมันมีผลประโยชน์กับประชาชนทั้งสองประเทศแล้วก็เสถียรภาพคือถ้าไม่มีสงครามในภูมิภาคของเรามันก็เป็นประโยชน์ต่ออาเซียนทำให้อาเซียนมั่นคงสามารถที่จะดึงดูดนักลงทุนมาได้ แล้วก็ผมคุยกับนักการทูตประเทศมหาอำนาจหลายประเทศเขาก็ไม่อยากให้ภูมิภาคนี้เกิดข้อขัดแย้งหรือพัฒนาไปสู่สงคราม ซึ่งมันไม่ได้กระทบเฉพาะประเทศไทยกับกัมพูชามันกระทบต่ออาเซียนและกระทบต่อ ความน่าดึงดูดของอาเซียนในภูมิภาคนี้ด้วยนะครับก็ ก็ขอบคุณสื่อมวลชนที่นำเสนอข่าวอย่างตรงไปตรงมาแล้วกันนะครับตอนนี้เป็นเวลาที่เรา จะต้องสร้างความเข้าใจแล้วก็ผนึกกำลังร่วมกันแก้ไขปัญหานะครับ ขอบคุณมากครับทุกท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับลองเอาจากพี่ยุ้ยนะพี่ยุ้ยพี่ยุ้ย
ได้พูดคุยกับนายกบ้างไหมคะล่าสุด
ไม่ผมผมไม่ได้คุยกับท่านครับ โอเคได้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 รถรถผมอยู่ที่หนึ่งเดี๋ยวผมรอรถมาได้ขอบคุณมาก
โอเคครับรีบรีบรีบครับ
ขอบคุณมากทุกท่านครับ
งั้นท่านนพดลเชิญค่ะ
ได้ได้ ขอบคุณมาก